สวัสดีครับพบกับพี่ชื่อเจฟ Podcast วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามของผู้บริหารตัวแทนกันบ้างนะครับส่วนใหญ่คำถามก็จะมาจากน้องๆตัวแทนนะฮะก็มีพี่น้องในเพจก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้พี่เจฟช่วยตอบปัญหาผู้บริหารบ้างเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นผู้บริหารแล้ว และผมคิดว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่ผู้บริหารตัวแทนประกันชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยกำลังเผชิญครับปัญหาเป็นแบบนี้ครับพี่เจฟคะช่วงนี้โควิดตัวแทนในทีมขายประกันชีวิตยากขึ้นมีผู้บริหารทีมอื่นที่เข้าสู่ระบบประกันภัยลักษณะ MLM มาชวนตัวแทนของเราไปต่อสายงานหลายคนเริ่มให้ความสำคัญกับงานประกันชีวิตน้อยลงโพสต์แต่โครงสร้างการชวนคนเราจะมีคำพูดประมาณไหนคุยกับน้องตัวแทนดีคะก่อนที่จะตอบปัญหานะครับเดี๋ยวเราลองมาคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเป็นส่วนๆนะครับคือผมจะเอาคำถามของเขาเนี่ยมาผ่าตัดนะแล้วตอบทีละข้อข้อที่1ช่วงนี้โควิดตัวแทนขายประกันชีวิตยากขึ้นก่อนจะตอบผมถามก่อนดีกว่าคุณคิดว่ามันเป็นที่สถานการณ์โรคระบาดโควิดจริงหรือที่ทำให้ประกันชีวิตเนี่ยขายยากขึ้นหรือเป็นที่ mindset ของเราเองที่มองว่าสถานการณ์เนี่ยทำให้ลำบากต่อการขายเห็นด้วยไหมครับยังมีอีกมุมหนึ่งที่ก็ยังมีคนที่ขายดีแล้วก็ขายได้อย่างสม่ำเสมอด้วยที่สำคัญครับในช่วงของโรคระบาดเนี่ยเขากลับขายดียิ่งกว่าเดิมด้วย เห็นไหมครับว่าในสถานการณ์เดียวกัน คนคิดต่างกันผลลัพธ์ต่างกันที่เราต้องทำก็คือว่าเราลองวิเคราะห์ซิว่าคนที่เขาขายได้สม่ำเสมอเนี่ย เขามี mindset แบบไหนเขามีการลงมือทำแบบไหนเขาคิดอย่างไรทำแบบไหนถึงมีผลงานต่อเนื่องอีกประเด็นหนึ่งนะครับหรือว่ามันเป็นที่ทักษะการขายของตัวแทนในทีมเนี่ยยังน้อยเกินไปตัวแทนยังไม่มีความรู้ไม่มีความชำนิชำนาญในการขายอย่างแท้จริงเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวผมจะลิสต์เป็นหัวข้อขึ้นมานะครับเป็นหัวข้อวิชาต่างๆที่ตัวแทนเนี่ยจะต้องรู้แล้วแต่ละหัวข้อเนี่ยคะแนนเต็ม10นะในฐานะที่คุณเป็นผู้บริหารเนี่ยคุณลองให้คะแนนตัวเองแล้วก็ลองให้คะแนนตัวแทนในหน่วยสิครับว่าเขาได้เท่าไหร่เอามาดูครับแต่ละวิชาเป็นแบบนี้ 1. วิชาคนการเข้าใจตนเองการเข้าใจผู้อื่น 2. วิชาการสื่อสารสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพไหม 3. วิชาเปิดหัวใจคนเทคนิคทำให้คนชอบทำให้คนรัก 4. วิชาเปิดการขายรู้จริงๆไหมว่าจะต้องเริ่มพูดยังไงนะกับคนเนี่ยแล้วก็ใช้คำพูดแบบไหนชุดคำพูดไหน 5. วิชาปิดการขายเมื่อถึงเวลาต้องปิดการขายเนี่ยสังเกตสัญญาณการซื้อเป็นไหมแล้วจะพูดปิดยังไง 6. วิชาตอบข้อโต้แย้งรู้เทคนิคการตอบข้อโต้แย้งให้สะเทือนอารมณ์จนลูกค้าหยิบปากกาขึ้นมาเซ็นไหม 7. วิชาต่อลูกค้าทำยังไงให้ลูกค้าไม่มีวันหมดตัวแทนรู้จริงๆไหมว่าต้องพูดขอต่อลูกค้าอย่างไร และนั่นก็เป็น 7 ข้อนะครับ ลองดูซิว่าคะแนนเต็ม 10เนี่ยได้เท่าไหร่ ถ้าแต่ละวิชาเนี่ยคะแนนยังไม่ได้เกินครึ่ง ผมว่าทั้งตัวผู้บริหารและก็ตัวแทนเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของทักษะการขายแล้ว ต้องรีบเติมเต็มทักษะการขายโดยด่วนครับ แล้วทำอย่างไรได้บ้างจะเติมเต็มทักษะการขาย ข้อแรกครับต้องไปศึกษาครับ ศึกษาอย่างไรบ้าง ผมมีหนังสือ 4 เล่ม อันนี้ไม่ได้ต้องการจะขายของ แต่ถ้าเกิดว่าไม่แนะนำแบบนี้ก็นึกไม่ออกจริงๆนะครับ หนังสือ 4 เล่มที่ผมเขียนนะฮะ ไล่มาตั้งแต่บทขายเงินล้าน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการขายไอเดีย 2 บทตอบข้อโต้แย้งเงินล้าน เล่มที่ 1 และเล่มที่ 2 อันนี้มี 2 เล่ม แล้วก็เล่มที่ 4 ก็คือพี่เจฟไขปัญหางานขาย ทั้ง 4 เล่มนี้จะให้มวลความรู้กับคุณค่อนข้างมหาศาล เมื่อคุณอ่านได้ท่องได้ ผมรับรองครับ เวลาคุณออกตลาด คุณจะมีข้อมูลเยอะมากในการคุยกับลูกค้าสำหรับคนไหนที่ไม่ชอบอ่านนะก็เป็น Audio Book คุณก็ฟัง การฟัง Audio Book มันมีข้อดีอย่างหนึ่ง คือผมเนี่ยไม่ได้แค่มาอ่านหนังสือให้คุณฟัง แต่ผมแสดงให้ดูครับ แสดงถึงวิธีการพูดช่วงจังหวะหนักเบา การหยุดการเว้นช่องไฟ พูดยังไง อันนี้ก็เป็น Audio Book เลือกสักทางหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะซื้อก็ติดต่อที่ Line Official นะครับ @IamJeff โอเค ต่อครับ คำถามต่อมาของน้องผู้บริหารท่านนี้ก็ถามว่า ข้อที่ 2 มีผู้บริหารทีมอื่นที่เข้าสู่ระบบประกันภัยลักษณะ MLM มาชวนตัวแทนของเราไปต่อสายงาน ผมก็จะถามว่าถ้าสิ่งที่ตัวแทนของคุณทำอยู่เนี่ยได้ผลดี คือหมายความว่าเขาขายประกันชีวิตอยู่ในหน่วยงานของเรา มีเราเนี่ยเป็นผู้นำ แล้วที่สำคัญเนี่ยเขามีรายได้ที่ตอบโจทย์แล้ว เขาได้รับเป้าหมายที่เขาวางไว้ เขาศรัทธาในตัวผู้นำว่าผู้นำเนี่ยเป็นคนที่เสียสละ ร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับเขา ช่วยให้เขาสำเร็จจริงใจกับเขา ตัวแทนได้ครบหมดเลยทั้งน้ำคำน้ำเงิน น้ำใจ ผมก็ต้องถามคุณกลับว่าถ้าหากเป็นคุณน่ะคุณได้รับ 3 สิ่งนี้ครบถ้วน น้ำคำ น้ำเงิน น้ำใจ ใครเขาจะมาชวนคุณไปไหนไปร่วมธุรกิจอะไรเนี่ย คุณอยากจะไปจากหัวหน้าซึ่งเหมือนคนในครอบครัวของคุณจริงๆเลยครับ ข้อ 3 หลายคนให้ความสำคัญกับงานประกันชีวิตน้อยลง อ้าวแน่นอนครับ เรามาทวนกันนะครับ ถ้าเขามี mindset ที่ดี ทักษะที่ดีตามข้อ 1 และเชื่อมั่นศรัทธาในตัวผู้นำตามข้อ 2 คุณคิดว่าตัวแทนของคุณเนี่ยจะให้ความสำคัญกับงานประกันชีวิตไหมครับ แน่นอนครับ ถ้าเขามี mindset ที่ดี ทักษะที่ดีเขาขายได้ มีรายได้ตอบโจทย์ ไม่มีทางครับที่เขาจะให้ความสำคัญกับงานประกันชีวิตน้อยลง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการที่เขาพยายามหาช่องทางอื่น ไปร่วมงานกับทีมงานอื่น หรือว่าธุรกิจอื่นเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ไงครับ ส่วนที่ว่าคุณจะใช้คำพูดแบบไหนเนี่ย ก่อนอื่นเลยคุณจะต้องเข้าใจปัญหาทั้งหมดซะก่อนครับ ทั้ง 360 องศาเลยที่สำคัญครับในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราจะต้องจริงใจในการแก้ปัญหามากๆจริงใจกับผู้คนครับในการที่คุณจะช่วยเขาสร้างชีวิตอย่าลืมนะครับว่าตัวแทนที่เขาเข้ามาร่วมงานกับคุณเนี่ยเขามีสิ่งหนึ่งคือเขาเชื่อมั่นในตัวผู้นำถ้าวันนี้เขาขาดความเชื่อมั่นความศรัทธาในตัวคุณแล้วเนี่ยการบริหารงานการบริหารทีมก็จะเป็นไปอย่างลำบากมากนะครับและที่สำคัญนะครับทักษะการขายของผู้จัดการจะต้อง effective ก็แล้วกันก็คือใช้ได้ผลคือหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยผู้จัดการต้องออกไปช่วยตัวแทนขายคือไปขายให้เขาดูเนี่ยจะต้องมีเปอร์เซ็นต์การปิดการขายได้สูงครับเพื่อให้เขาเห็นว่าผู้นำเนี่ยมีความสามารถดังนั้นผมขอสรุปนะครับเมื่อคุณเข้าใจปัญหาเนี่ยคำพูดต่างๆมันจะมาเองครับหากคำพูดเหล่านั้นมันออกมาจากใจมาจากเจตนาที่ดีมาจากความจริงใจตัวแทนของคุณจะสัมผัสได้แน่นอนครับผมก็หวังว่า Podcast นี้นะครับจะช่วยพี่น้องที่เป็นผู้บริหารตัวแทนนะครับแก้ไขปัญหาในหน่วยงานสามารถพัฒนาศักยภาพตัวแทนให้เป็นนักขายที่เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับและขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณวางไว้ทุกประการครับสวัสดีครับ